สวัสดีครับพี่ชินพันธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวไปหน่อยนะผมต้องเกริ่นให้ทุกคนรู้จักพี่สักหน่อยนะพี่นะ
ครับครับผม
โรงงานบรรจุภัณฑ์ชื่อ จำเริญพาณิชย์ใช่ไหมฮะ
ปอปอจุดครับบริษัทปอจุดจำเริญพาณิชย์บรรจุภัณฑ์ครับ
อ่าปอจุดปอจุดนี่มาจากอะไรพี่
เอ่อปปปอจุดนี่มาจากกับเอ่อพอดีแรกๆได้มีการหุ้นส่วนกับพี่เขยฮะพี่เขยก็ชื่อประเสริฐ
อืม
ก็เอาชื่อเขาขึ้นก่อน
ปอจุดจำเริญพาณิชย์บรรจุภัณฑ์
ใช่จำเริญนี่เป็นชื่อเดิมของผมอะฮะ
ปัจจุบันนี้ อ๋อครับครับ
ครับครับ
ปัจจุบันนี้โรงงานตั้งอยู่ที่บริเวณลำลูกกา
ลำลูกกาคลองหกครับ
คลองหกเนื้อที่ประมาณกี่ไร่นะพี่
สามไร่ครับ
สามไร่นะครับ ก็วันนี้ก็คงมาถึง หลายเรื่องที่น่าจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะพี่นะเรียกว่าคุยกัน
อ่า ได้ครับ
สบายๆไม่เป็นทางการเอางี้ไม่เป็นทางการ
ครับ โอเคครับได้ครับ
<laughs> จะได้สบายๆก็ก่อนอื่นฝากพี่ชินพันธ์แนะนำตัวซะหน่อยฮะโรงงาน ป.จำเริญพาณิชย์บรรจุภัณฑ์นี้เราผลิตอะไรบ้างทำอะไรบ้างอยู่มานานเท่าไหร่พี่เชิญครับ
ครับครับเอ่อบริษัทผมนี่มัน ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสามแปดนะฮะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็อยู่ในเมืองก็ก็ ก็มีความเขาเรียกว่า ความวุ่นวายยุ่งยากเยอะอะก็เลยก็เลยโดนบีบ <laughs> โดนบีบเขาเรียกว่าโดนบีบแล้วมั้ง ก็ก็ต้องย้ายก็ย้ายที่มาแถวลำลูกกา
ครับ
ก็พอดีมีเตรียมไว้ก็เลยย้ายมาลำลูกกาตั้งแต่ปี เอ่อน่าจะปีห้าแปด
ออกมาพี่
ไม่ใช่ปีนะฮะไม่ใช่ปีห้าแปดแต่ก่อนแล้วโทษที อ่าประมาณประมาณนั้นนะฮะประมาณประมาณนั้นแหละปีห้าแปดผมย้ายมาที่ลำลูกกา
โอ้ครับ
แล้วก็ก็มีการ คือแรกๆย้ายมาก็มีมีพระอาจารย์มาดูให้ดูอะไรติดตั้งไทยเนี่ยหลายอย่างนะฮะ
ก็คือมีมีสินมีสินแสไปดูให้ว่างั้น
ก็เราก็ดำเนิน ก็เป็นก็เป็นพระอาจารย์มากกว่าไม่ไม่
อ๋อเป็นพระอ๋อเป็นพระเลยนะฮะอืม
อ่าเป็นพระพระอาจารย์มากกว่าใช่ครับ
ครับครับ
ก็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 ดำเนินกิจการมา ก็ประมาณได้หกเจ็ดปีก็ได้มารู้จักอาจารย์จากอาจารย์ชยุทธ
ครับ
จากเนี่ยจากจากเก้าเจ็ดนี่แหละแล้วก็อาจารย์ก็ก็ฟังหลายอย่างที่อาจารย์มีเหตุผล
อ่า
ก็เลยเรียนเชิญอาจารย์มาเมื่อปีที่แล้ว
อืม
อ่าแรกๆเอ่อ ยอดขายก็ทรงทรง ทรงๆมาตลอด
ครับ
อ่ามันก็ก็ก็อยากเพิ่มยอดขายมั่งอะไรมั่งก็เลยลองว่าเออดูซิศาสตร์ของอาจารย์ชยุทธเนี่ยจะช่วยได้บ้างไหม
อืม
ก็เลยลองดูแล้วก็ก็เปลี่ยนแปลงตามที่อาจารย์ชยุทธแนะนำหลายจุด
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ดูแล้วมันน่าจะดีที่สุดก็คือเรื่องการ ย้ายประตูย้ายประตูมาทางเข้าด้านหน้า
อืม
ที่อาจารย์ชยุทธบอกไว้
ครับ
อ่านั่นแหละทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันมันกระเตื้องขึ้น
อืม
แล้วรู้สึกว่า เอ่อช่วงที่มัน มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยมันถึงว่าเรา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมันก็ว่าเราโดนอะไรบังคับว่าคุณต้องเพิ่มเครื่องจักรแล้วนะคุณต้องเพิ่มการขนส่งแล้วนะซึ่งแรกๆเมื่อตอนต้นปีเราก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากมายว่า
อืม อืม
เออเราต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ครับ
แต่พออาจารย์ชัยยศมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันก็แปลกนะเราก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเพิ่มเครื่องจักรตั้งสองสามตัว
อืม
จะเพิ่มรถอีกตั้งสองสามคันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน
อืม
โปรเพื่อให้มันเพิ่มยอดขายขึ้นมาได้จริง
รับรับเพื่อให้มันรับกับปริมาณงานที่มันมากขึ้นได้ว่างั้น
ๆใช่ใช่แรกๆก็ไม่เคยคิดว่ามัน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 มีแบบเข้าเราทางอ้อมอ่ะมันก็เฮ้ยเราต้องเพิ่มแล้วนะเราต้องเอาเครื่องจักรเข้ามาใหม่แล้วนะ
ครับ
มันมันมันของเก่าๆนี่มันคง capacity เนี่ยมันเข้ามาเยอะแล้วเราคงผลิตไม่ทัน
ฮะ
ก็เลยบีบบังคับให้เราทำทางอ้อม
อืม
ก็เลย มาถึงเดือนก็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 เพิ่มไปตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ ก็ยอดขายก็ก็เพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นจริง
ก็คือ ครับ นะค่อยๆไล่เรียงนะแต่พี่เล่ารวบยอดม้วนเดียวจบเลย
ๆครับ <laughs> เอาเอาแบบทีเดียวเลยแล้วกัน
เออ คือพูดง่ายๆว่าโรงงานเนี่ยตั้งมาสักพักหนึ่งห้าหกเจ็ดปีไม่ใช่คือย้ายมาอยู่ตรงที่ลำลูกกาประมาณสามไร่เนี่ย
ครับตั้งแต่ปีห้าแปดครับครับผม
อ่าสมัยก่อนเนี่ยท่านผู้ฟังครับก่อนจะเจอผมเนี่ยพระอาจารย์ท่านไปแนะนำก็ไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าทำเลเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ทิศทางค่อนข้างดีมากแต่เรายังไม่ได้รับคุณงามความดีของทำเลนั้นอย่างเต็มที่พี่ชินพันธ์
ครับ ครับ
ผมก็เลยไปอธิบายพี่ชินพันธ์ภรรยาพี่ชินพันธ์แล้วก็ลูกสาวลูกเขยว่า เราควรจะปรับปรุงอย่างไรประการแรกเลยคือว่าด้านหน้าของตัวโรงงานขนาดสามไร่เนี่ยมันมีบึงเป็นทะเลสาบท่านผู้ฟังครับไอ้ทะเลสาบเนี่ยเนื้อที่เป็นไร่นะพี่ถูกไหมพี่ชินพันธ์
ครับ เป็นเป็นนะเป็นเป็นน่าจะ
เออมันอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะ
น่าจะ ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ว่า ออฟฟิศเดิมของพี่ชินพันธ์กับลูกเนี่ยอยู่บริเวณชั้นหนึ่งด้านล่างของโรงงานโรงงานท่านผู้ฟังนึกภาพนะใหญ่ๆกว้างๆเลยเนื้อที่กินก็เป็นไร่เนี่ยนะครับ
ต้องครับ ครับ
สูงๆใหญ่ๆข้างในก็เป็นเครื่องจักรที่มีลายการผลิตนะ กล่องกระดาษบรรจุภัณฑ์ ซึ่งลายการผลิตก็ว่ากันไปแต่ไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นสำนักงานปรากฏว่าเมื่อผมไปพิจารณาทำเลแล้วเนี่ยยืนยันกับท่านผู้ฟังนะครับฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะมาดูแค่ว่าเรานั่งตรงไหนยังไงไม่พอนะฮะหรือเอาอะไรไปแปะไม่พอเราต้องดูเขาเรียกสภาพแวดล้อมภายนอก ปรากฏว่าสภาพแวดล้อมภายนอกด้านหน้าเนี่ยเป็นทิศเหนือ นะแล้วก็เป็นทิศเหนือตรงเขาเรียก sharp north คือตรงเป้งเลย
ครับ
แล้วทิศเหนือเนี่ยถ้าอยู่ข้างล่างที่สำนักงานเดิมของพี่ชินพันธ์เนี่ยซึ่งมันมีรั้วบังอยู่เนี่ยเราไม่ได้รับคุณงามความดีของกระแสธาตุน้ำนั่นเลยอาจจะได้บ้างแต่มันก็ได้น้อยผมก็เลยเรียนว่าย้ายสำนักงานขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับพี่ชินพันธ์
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่
เออทำเลที่มันดีเนี่ยมันยังไม่มีใครไปบอกว่าควรจะทำอย่างไรถูกไหมครับ
อืม
อ่าพอผมไปถึงปุ๊บก็หลายจุดนะอย่างที่พี่ก็พูดเนี่ยนะครับเปลี่ยนประตูทางเข้านี่สำคัญมากเพราะ
อืม ใช่ครับ
กิจการก็ดีบ้านก็ดีอาคารสำนักงานหน่วยงานองค์กรมันต้องมีลานหมิงถังข้างหน้าเขาเรียกลานรับโชคลานแห่งอำนาจลานแห่งบารมีก่อนหน้านั้นเนี่ยการทำธุรกิจจะอยู่ในลักษณะที่ว่า
ครับ
ได้ออเดอร์ได้อะไรมาบางทีก็ อำนาจต่อรองน้อยนะ margin ต่ำหรือบางทีก็มาแบบ กระทันหันทำให้เราเร่งผลิต คือขาดทุนกำไรใช้คำนี้แล้วกัน และปริมาณออเดอร์ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่งานบางงานอยากจะรับเราก็รับไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าเปลี่ยนประตูเสร็จ แล้วพอเปลี่ยนประตูเสร็จแล้วเนี่ยผมยืนยันว่า มันก็จะเดินเข้าสู่ยุคเก้าพี่จำประโยคนี้ได้เปล่าไม่รู้นะ
ใช่ใช่ใช่จำได้ครับจำได้
เออมันจะเข้า มันจะเข้าสู่ยุคเก้ามันตรงตามตำราตามหลักการวิชาการเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นเข้าสู่ยุคเก้าแล้วดวงสมาชิก ข้างในบ้านเนี่ยผมก็ย้ายที่นั่งให้ไปนั่งตามดวงที่ควรจะเป็น ใช่ไหมพี่ชินพันธ์ฮะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกระแสพลังงานที่มันโฟลว์เข้าไปในโรงงานท่านผู้ฟังสำคัญมากนะ เราต้องอ่านโจทย์ให้ออกว่าพลังงานภายนอกที่ห่อหุ้มทำเลนั้นเนี่ยไม่ว่าเป็นบ้านเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศอันนี้เป็นโรงงานเนี่ยไอ้ข้างนอกเนี่ยรอบๆทั้งแปดทิศมันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละทิศเนี่ยมันส่งกระแสสัมพันธ์มาที่เรายังไงเราจะดึงความดีงามเหล่านั้นเข้ามาหาเราได้อย่างไรถ้ามันเป็นทิศที่ดีนะ
อืม
บังเอิญอันเนี้ยทิศทิศเหนือมันเป็นทิศทิศที่ดีของทางครอบครัวนี้เขาพอผมดึงพลังงานธาตุน้ำวิ่งเข้ามาปั๊บธุรกิจนี้เป็นธุรกิจ
ครับ
บรรจุกล่องบรรจุภัณฑ์ซึ่งก็เป็นกระดาษเป็นธาตุไม้ เมื่อน้ำสะพัดเข้ามา บุคลากรได้นั่งในทำเลที่เหมาะสมกับดวงชะตาของตนเองก็ทำให้ไม้นี้เจริญเติบโตหลังอิงทิศใต้ก็มีชื่อเสียงหมายความว่าลูกค้าก็จะต้องมากขึ้นแน่นอนผมเคยยืนยันแบบนี้นะพี่นะ เดือนสมัยก่อนเดือนหนึ่งนี่เราพูดได้ไหมเนี่ยเราจ่ายภาษีเป็นปกติถูกไหมพี่
ใช่ครับ ปกติฮะปกติครับ <laughs> ใช่ใช่ปกติแล้วครับ
<laughs> ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
เรื่องนี้ต้องต้องเรื่องนี้ต้องซื่อสัตย์ฮะเรื่องนี้ต้องซื่อสัตย์เลย
ก่อน เอ่อก่อนที่ผมวางฮวงจุ้ยเนี่ยเดือนหนึ่งยอดขายประมาณเท่าไหร่พูดได้ไหมพี่
ตอนนั้นก็ประมาณสักเอ่อหกเจ็ดล้านนะฮะ
อ่าครับ
หกหกถึงเจ็ดล้านอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ยอดขายเดือนเท่าไหร่พี่
ครับ ก็ประมาณ เอ่อเก้าล้านประมาณนะฮะประมาณเก้าล้าน
ครับ
ครับ
ก็ก็คือขยับขึ้นไปตามเป้าเรานะพี่นะ
ใช่ใช่ตอนนี้เป้าปีนี้ตั้งไว้ก็ให้ประมาณทะลุสัก
จน
เอ่อประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คิดไว้อะนะฮะ
เออเออก็เราทำให้เรามีงบประมาณในการที่จะไปลงทุนเอาเครื่องจักรนี่มันไม่ใช่ถูกนะท่านผู้ฟังครับ
อ่า
นะ
อ่า
สั่งมาทีนึงก็ต้องคิดพอสมควรว่ามันจะมีงานมาป้อนไหมถูกไหมพี่ชินพันธ์
ถูกต้องถูกต้อง
พี่ชินพันธ์ ถ้ามีลูกค้า นะมีคนฟังอยากจะไปเป็นลูกค้าพี่ชินพันธ์อ่า
ยินดีครับยินดี
นะป.จำเริญพาณิชย์บรรจุภัณฑ์
อันนี้บรรจุภัณฑ์ใช่ครับ
ผลิตกล่องประเภทไหนบ้างเอาเล่าหน่อยพี่
อ่าเป็นของลูกฟูกทั่วๆไปอะฮะก็ลูกค้าหลักเราก็คือสีไทยซุปเปอร์แวร์ทำมานานมากแล้ว
สีไทยซูเปอร์แวร์
กล่องทั่วๆไปที่กล่องเบียร์กล่องอะไรเนี่ยกล่องเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับแล้วก็เป็นกล่องเอ่อไม่ได้ไม่ได้คือเราสามารถพิมพ์ได้ประมาณสามสี
ครับ
นี่คือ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 เออแล้วก็มีกล่องปั๊มกล่องอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม
ซึ่งเราก็ทำเหมือนกับเราเราเป็นโรงงานระดับก็แค่ว่าไม่ใช่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะเป็นระดับแบบ
ปานกลางระดับกลางได้
กลางๆครับผมครับ
อืมอืมก็ก็ไม่เล็กแล้วล่ะถ้าสั่งเครื่องมาลงเพิ่มอีกนะพี่นะ
อ่า
นะ
ครับครับ
capacity การผลิตจริงๆก็ เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะประมาณก็จะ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 พยายามให้มันทะลุสิบล้านให้ได้แต่ก็ก็พยายามอยู่แต่ก็มันก็เฉียดมาหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาส
อืม ครับ
<laughs> เฉียดมาเราสองสามสองสามเดือนแล้วแต่ก็ยัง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 ไม่ถึงสักที
<laughs> ใกล้ ใกล้ละ ใกล้ละ
ก็เป้าเป้าหนักๆจริงๆก็คือที่เคยตั้งกันไว้ถ้าได้ถ้าได้เดือนละสิบล้านก็คือมันมันก็คือกินแล้วล่ะมันก็พอละไม่ต้อง
ก็ติดลมบนละ อืม เดิมๆไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่กินหมดแล้วเพราะว่า
ก็
capacity มันได้เต็มที่
อ่า แล้วก็เมนเทนไว้อย่างนั้นนะพี่นะ อืม
ใช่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 
อืม อืม อ่ะ ท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะไปเป็นลูกค้า
<laughs>
ผมให้เบอร์อะไรดีอะพี่ แล้วแต่พี่ฮะ เบอร์ที่สำนักงานเบอร์มือถือหรือเบอร์อะไรครับพี่ชินพันธ์
เบอร์มือถือผมได้เลยครับศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าหกเก้าสี่หนึ่งห้าครับ
อ่ะ จดนะครับ ท่านผู้ฟังครับ พี่ชินพันธุ์ศิวัฒน์กิติสุข เจ้าของโรงงานป.จำเริญพาณิชย์บรรจุภัณฑ์ อ่า โทรไปแล้วก็ไปเป็นลูกค้ากันด้วยนะท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์เก้าเก้า
ต้องครับ
สี่ ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ท้ายที่สุดก่อนจะวางสาย พี่ชินพันธ์ฮะ ช่วย ช่วย เอ่อ ปิดท้ายว่าหลังจากที่ ฟังพัก คือพี่นี่ฟังผมนานมากนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะ แล้ว แล้วผมก็ไปปี
<laughs> หลายหลายปีแล้วครับใช่
สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนี่เอง
หลายปีแล้ว
แต่ระหว่าง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาถึงปลายปี ยี่สิบสาม เนี่ย โอ้โห เรานัดคลาดกันไปคลาดกันมานะพี่นะ ถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าพอหลังจาก ยี่สิบสาม ปุ๊บ มาถึงวันเนี้ย นี่ยังไม่ถึงปีเลยนะ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็น ท้ายที่สุดพี่จะสรุป พี่จะสรุปเรื่องนี้ยังไงบ้างให้แฟนๆรายการฟังเชิญฮะ
อ๋อครับก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อ โรงงานไหนหรือบริษัทไหนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อการทำงานเอ่ยหรือว่าเกี่ยวลูกน้องเอ่ยหรือเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่า มันอยู่แล้วมันทำแล้วมันมันมันไม่ได้มันมีปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าอาจารย์ยุทธเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะท่านหนึ่งที่ควรจะเอ่อรับคำปรึกษาจากอาจารย์เลยแล้วก็เรียนเชิญท่านอาจารย์ไปดูที่โรงงานหรือบริษัทก็ได้เพราะว่า
ครับ
มันผมผมดูแล้วผมทำแล้วผมว่ามันดีขึ้นจริงๆนะแล้วเราก็ไม่ได้คาดไม่ฝันว่าเอ้ยเรามาอยู่จุดนี้ได้เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดจริงๆครับ
ครับ อืม ครับ ขอบคุณมากฮะนะปิดปิดปิดท้ายกลายเป็นการโฆษณาตัวผมไปซะอย่างนั้นนะพี่นะ
ครับขอบคุณมากครับ <laughs> มันก็ต้องต้องนิดนึงครับอาจารย์
<laughs> ขอขอ ขอ ขอให้ทะลุ ขอให้ทะลุสิบห้าล้านไปเลยนะพี่นะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
<laughs> เดี๋ยววันไหนจะต้องขออนุญาตไปทานกาแฟที่โรงงานพี่นะพี่นะ
<laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ขอบพระคุณครับ พี่ชินพันธ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ